เล่นรอบสอง
ไม่ได้ปาดกับดักนะ
แค่ไฟ
ไม่สีชมพูก็สีทองอ่ะ
แค่ไฟ
ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วสีทองหายไปไหนอ่ะ เหลือแต่สีชมพูอ่ะพอมีศพสีเงินสีทองหายไปไหนอ่ะ
อยู่ตรงนั้นก็ใครอยู่ตรงนั้นก็ปาดคนนั้นปาดดิ แล้วไม่มีใครอยู่ตรงนั้นบ้างอ่ะ ก็ออกไปให้หมดเลย เฮ้ยเอา กูไม่ต้องทำ quest เลยหรือไงชิบหายแล้วบอกกูหนี เอา
ไม่ต้องก็ชมพู
โหวตสีทองไป สีทองเป็นคนไม่ดี
ข้างหน้าเหรอ
สีทองเป็นคนเลว สีทองมันเป็นไอ้ชาติชั่ว โหวตทองไป
กูว่าอันนี้ไม่เกี่ยวเกมละ กูว่าส่วนตัวล้วนๆอ่ะ
มันแปลกๆนะ
ไม่รู้นะวิ่งมาเปิดไฟทันทีแล้วปุ๊บแล้วก็มีแก้ไฟเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็มีคนโหวตศพสักพักหนึ่งไม่รู้อ่ะ <laughs> เอาทองใช่ไหมสรุป
ถ้าตองบอกว่าใครที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเอาคนนั้นออกไปต้องเอาออกเยอะนะ น่าจะต้องเอาออกหมดทุกยานอ่ะ
โอ้โหใจเย็น
ใช่พี่ถ้าใครไม่อยู่ก็โหวตให้โหวตนะ
ก็ตอนแรกคือ ชมพูกับชมพูนะสีทองอยู่กับชมพูอ่ะเอาทองไปก่อนถ้าไม่ใช่ก็เอาชมพู
ทองไป
โอ้
สีทองมันคน
ไม่ใช่กระสุน อะไรนะ
เลว
ฟ้ามิ้น คลิป แปลกๆว่ะ ว้าวแล้วใช่ฟ้ามิ้นกด skip น่าจะจบแล้วมั้งเนี่ย เรียบร้อย ประมาณนั้นทุกคนก็ไม่เปิดเสียงเมื่อกี้ใช่ไหมว่าอัดคลิปแถมไหม โอ้โหมันกดทันทีเลยวะ นี่คือ อะไรอ่ะ
มองสีมิ้นไป สีมิ้นเป็นคนไม่ดี
ซิม
สีมิ้นมันเป็นชาติชั่ว
แชมเปี้ยนแชมป์แฮกเกอร์ ตัวอะไรวะ เป็นพายเหรอ
เฮ้ยเปิดแอร์ติดลบเท่าไหร่วะเนี่ย เออเอาไอ้มิ้นไป
เวม
ผมแพ้ไม่เป็นไรช่างมัน แล้วมึงกดข้ามทำมะเขือเปอกอะไรล่ะเออ เขาโหวตกันหมดมีมึงข้ามอยู่ตัวเดียว แล้วมึงก็เข้าห้องปิ้งไก่ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วมึงจะเข้าอีกทำไมวะ อ๋อลืมไปปิ้งไก่เสร็จแล้วจะเอามันไหมอ่ะ เออแต่มันเข้าปิ้งไก่ไงประเด็น
โอเค
ไปเลย
ส่ง
ลงไปที่
อย่าประมินโอเคเดี๋ยวเจอกันในส่งมาให้แอดมินพี่อาร์มก่อนให้ต้องดาวล็อกเอามันออกไปแอดมินอะ จบแล้วครับแค่นั้นแหละ
เอาออกแล้วมันไม่จบอ่ะหนูเอาใครต่อ
ไม่รู้อะ ทำนาย
คิดผิดปะวะให้โลสีม่วงไป ให้โลสีม่วงไปอ่ะเป็นผู้พิทักษ์ไม่รู้ว่าม่วงบทอะไรนะเห็นยืนปิ้งไก่อยู่กับสีฟ้ามิ้นข้างในอ่ะ
เดี๋ยวครับ
ชมพูเป็นทำนายเหรอชมพูทำนายจริงเปล่ามาทำนายแล้วหน่อยดิ ทำนายคนอื่นก็ได้
สีชมพูทำนายม่วงหน่อย
เขาไม่อยู่เอาหรอกแต่มึงข้ามไงเขาเลยสงสัย
ไม่พูดเลยนะไม่พูดน้อยเนี่ยน่าใช่แหละจบแล้วเนี้ย
สี
แล้วไงเดี๋ยวเดินกับชมพูเอง
สีแดง
ร้อนเหรอฟามิน
ย้อนสักรอบนะตายไม่ตายไม่รู้อะย้อนหน่อย
ย้อนได้สี่รอบเลย
ไม่หยาบด่าในแชทอยู่ เอาไปลงได้อยู่ไม่รู้มันจะติดหรือเปล่า ข้ามทำไมอะ อะไรวะเนี่ย ให้ข้ามวะเนี่ย ข้ามทำไมวะเนี่ย
ให้โลใครไม่ให้ไอ้เหี้ย มาให้โลแฝงอีกเจริญพรอะเขียวเอ้ย ปวดผมมาปวดผมมาผมไม่อยากเล่นแล้วไอ้เหี้ยแฝงตัวอีกตัวนึงก็เล่นโง่ พอเลย พอเลยเหี้ยเจอแฝงโง่ขนาดเนี้ย ปวดผมมาเลยผมขี้เกียจเล่นแล้วไอ้เหี้ย เล่นอะไรได้บทแฝงแท้เจอเพื่อนกากทุกครั้งเลย
เอาหน้าเอาหน้ามาเป็นปกติ เอออย่าไปคิดมาก
มันตังเบอร์เหียนตี เอ๊ะ
ไม่ได้ฟังเขา ก็ปิดเสียงเลยทุกคน ก็มีแชทไอ้มิ้นอยู่ที่มันด่า ก็ฝากกับแบนมันนิดหน่อย เนี่ย แม่งอยู่ดีก็ร้อนเฉย Hunter ว่ะตรงเนี้ย ยังไง ว่าแล้ว hunter จริงเนี่ย ก็ประมาณนั้นแหละจบก็ ไอ้มินมันด่าแล้วก็ปล่อยมันไป ส่งเสียงก็น่าจะแค่
<sighs> A hard-won victory, thanks to the
แบบไปเทคไปอ่ะประมาณนั้น ก็เสียงดังไป โทษที ก็ประมาณนั้น นะ ส่งน่าจะไม่ได้โตมากหรอกน่าจะเด็กอะ ไม่จะสภาพแล้ว ไม่อยากอะไร โดนด่านะทำอยากทำกันเลยส่วนใหญ่ ก็เจอมินได้ประเด็น เห็นมันโดนแบนแล้วนะ เนี่ย เอมินอยู่เนี่ย โดนเอาเนี่ยไอ้ชิบหาย ตัวปะเนี่ย มินเอ้ย คลิปนี้ก็ อยู่รอดกับ อยู่รอดแบบชิวๆอยู่รอดแบบอยู่รอดแบบอยู่รอดนะ อยู่รอดแบบอยู่รอดคืออะไรวะ ก็คลิปนี้ไปละถ้าไม่ติดเหลืองก็จะลบทิ้งก็นะบ๊ายบาย มีเป็นด่าคำนึงก็คือว่าคำหยาบแหละ สัตว์ยับเลยถ้ามันพิมพ์ด่ายับซับเนี่ย เจเหรือเปล่าใช่ใช่เจไม่รู้แอดมินอะ โอเคไปละ